วันนี้เราขออนุญาตต่อสายตรงนะคะพูดคุยกับท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางอยากจะให้ได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงรวมถึงประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยในหลายเรื่องด้วยกรณีของช่องบกอุบลราชธานีแม่ทัพอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแม่ทัพคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตอัปเดตสถานะสักนิดหนึ่งค่ะตามที่เราเข้าใจนะคะจากที่รัฐมนตรีกลาโหมท่านให้สัมภาษณ์สถานะของทหารคือถอยกำลังทั้งคู่ฝั่งละสองร้อยเมตรถูกต้องไหมคะณเวลานี้ค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม ถือว่าสถานการณ์มีความตึงเครียดแบบน้อยลงมากไหมคะ
ก็ น้อยลงครับ เพราะว่าไม่ได้เผชิญหน้ากันแล้วครับ ทั้งสองฝ่ายก็ หยุดการใช้อาวุธแล้วก็ถอยห่างออกไป ฝ่ายละสองร้อยเมตรครับ
ค่ะประเด็นที่สังคมรับรู้ก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะจุดนี้น่าจะเป็นของฝ่ายไทยไม่ใช่พื้นที่ปักปันสิทธิ์แต่ทหารกัมพูชาเขาเข้ามาขุดคูเลตเตรียมจะสร้างฐานที่มั่นซึ่งก็ถือว่ากัมพูชาลุกเข้ามาอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยแม้ว่าผู้นำสองประเทศจะบอกว่าให้ถอยร่นแต่กำลังพลระดับปฏิบัติการยังคงตรึงกำลังอยากจะชี้แจงในประเด็นของพื้นที่ยังไงบ้างคะแม่ทัพคะ
ครับพื้นที่ตรงนี้ เป็นที่เข้าใจกันครับ คือแผนที่ทั้งสองประเทศ อาจจะมีบางส่วนที่เราถือแผนที่ระหว่างไม่ตรงกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับระหว่างไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างก็ยึดถือแผนที่ตัวเอง นะครับ ซึ่ง การปรับปันนั้นมันยังไม่แล้วเสร็จ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราจะนำแผนที่มาคุยกันเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจตรงกันตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ ได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องใช้วิธีการเจรจาซึ่งในวันนี้ สิบห้านาฬิกาก็คงจะหาทางออกร่วมกันครับ
อืมถ้าสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวเนี่ยค่ะเราจะเรียกคำนี้ถูกต้องไหมคะพื้นที่ปักปันยังไม่แล้วเสร็จหรือจะให้ใช้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์หรืออะไรดี
ใช่ครับใช่ครับ พื้นที่ปักปันยังไม่แล้วเสร็จจะเหมาะสมกว่าครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ต่างฝ่ายต่างก็ยึดถือแผนที่ของตัวเอง นะครับทาง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เข้าใจไม่ตรงกันในเรื่องเขตแดน
อืมขอบคุณ
ครับอันนี้เราก็
ค่ะ
มากเลย
คงต้องมาคุยกัน แล้วก็ต้องมีคณะกรรมการกลางที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีอนุกรรมการมาปักปันร่วมกันนะฮะ
ค่ะต่อไปเราจะได้ใช้คำนี้ให้ถูกต้องนะคะพื้นที่
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปักปันยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
ค่ะทีนี้
ก็เลยเป็นที่มาของที่จะต้องเจรจากัน วันนี้ครับว่าเราจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของกัมพูชาเองเขามีการออกแถลงการออกมาค่ะว่าฝั่งเขาเนี่ยมีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนาย ระหว่างที่ปะทะกันที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทางฝั่งไทยเนี่ยมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้กับกัมพูชาเพิ่มเติมไหมคะ แล้วฝั่งของเราเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยไหมคะ
ในส่วนนี้ของฝั่งกัมพูชาเราคงให้เป็นเรื่องของทางกัมพูชาครับเรา เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ส่วนของเรานี่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
ค่ะ
ก็เรายุติการใช้อาวุธโดยเร็ว เนื่องจากว่า ไม่ใช่เจตนาทั้งสองฝ่ายที่เราใช้อาวุธปะทะกัน ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุในขณะการทำการลาดตระเวนครับ
ค่ะ
อืมขอสอบถามในประเด็นโซเชียลมีเดียบ้างค่ะตีข่าวกันไปค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นมีโพสต์นะคะ แนวแนวว่าเราเริ่มมีการเคลื่อนยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่ชายแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรและอยากจะสื่อสารในประเด็นนี้กับประชาชนยังไงบ้างคะท่านแม่ทัพคะ
ครับบางครั้งการเคลื่อนที่ยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ตามหน่วยในสนามเป็นการปกติในที่เราจะต้องมีการสับเปลี่ยนกำลัง แล้วก็ฝึกซ้อมในหน่วยในสนามที่เป็นหน้าที่ของทหารปกติอยู่แล้วครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และที่แชร์กันว่าอย่าแชร์รูปการเคลื่อนกำลังทหาร อันเนี้ย มันมีข้อเท็จจริงยังไง
ก็ ถูกต้องครับบางครั้งเราเคลื่อนกำลังไปฝึกก็มันทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตกใจว่าจะนำยุทโธปกรณ์ไปใช้ ไปใช้อย่างไรเป็นการไป เข้าตีใครหรือไม่อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการ เคลื่อนย้ายกำลังเพื่อการฝึกเพื่อการย้ายที่ตั้งเพื่อการฝึกกำลังพลอย่างนี้ครับ
อืม
เพื่อเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดก็เลยต้องต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังในการนำภาพพวกนี้ออกไปใช้ออกโพสต์ไปในสื่อโซเชียลครับ
ค่ะ หมายความว่าที่โพสต์โพสต์กันก็ไม่ได้ผิดไปจากข้อเท็จจริง
ก็ก็เป็นยุทโธปกรณ์ที่เราใช้อยู่แล้วครับเป็นประจำในกองทัพอยู่แล้วครับเราย้ายที่ตั้งยิงเราฝึกกำลังพล ให้มีความพร้อมในการป้องกันอธิปไตยของชาติอยู่แล้วครับ เป็นปกติอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
มีการเสริมกำลังไปไหมคะ
ก็เสริมกำลังลดกำลังก็เป็นไปตามห้วง ระเบียบการแบบประจำที่กำลังพล ตามห้วงเวลาครับทุกรอบหกเดือนอยู่แล้วครับ ครับแต่นี้ถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆเราก็ย้ายสับเปลี่ยนกำลังแล้วก็เพิ่มเติมกำลังมีการฝึกตามปกติของเราอยู่แล้วครับไม่มีอะไรที่ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้เองเนี่ยทางฝั่งไทยนะคะก็มองว่ามันมีพื้นที่บางบางพื้นที่เนี่ยที่มันไม่ใช่พื้นที่ปักปันทีนี้มันเป็นพื้นที่ของไทยเองประชาชนชาวไทยที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าฮึกเหิมแล้วก็รักชาติมากเลยเอเข้ามาลุกรำบ้านเราทีนี้ค่ะท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนให้ร่วมแรงร่วมใจกันรักชาติบ้านเมืองเราไหมคะเพราะว่าจริงๆเราอยากให้เฝ้าฟังข้อเท็จจริงจากทางททบห้าของเราเนี่ยค่ะซึ่งเป็นสื่อทางการจะเป็นสื่อกลางในการส่งข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงไปถึงคุณผู้ชมค่ะอยากฝากเรื่องนี้ไปถึงคนไทยในพื้นที่ว่ายังไงบ้างอะคะ
ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับทุกหมู่เหล่านะครับที่ ร่วมแรงร่วมใจกันครับเป็นห่วงหวงแหน อธิปไตยของประเทศชาติครับ
ค่ะ
ทุกคนเหมือนกันหมดตั้งแต่พี่น้องประชาชนไปจนถึงน้องๆคนทหารทุกคนต้องขอบคุณนะครับส่วนเขตอธิปไตยของชาตินั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในการที่เราจะต้องใช้ความ พูดคุยแล้วก็หารือร่วมกันของทั้งสองประเทศเพื่อที่จะปักปันเขตแดนให้เป็นที่เข้าใจกันแล้วก็ อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขของทั้งสองประเทศครับต้อง เขาเรียกว่าต้องมีคณะอนุกรรมการมาแล้วก็พูดคุยกันใน ไปแต่ละจุดและจุดจน จด สุดเส้นเขตแดนครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันบางพื้นที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จก็ขอให้ให้พี่น้องประชาชนได้ ได้มีความอดทนนิดนึงแล้วก็คอยแล้วก็เจ้าที่ทั้งสองประเทศทหารของทั้งสองประเทศก็จะพูดคุยกันโดยต่อเนื่องครับตามนโยบายของกัมพูชาแล้วก็ พวกเรานั้นหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอยู่แล้วครับทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับท่านแม่ทัพภาคที่สองที่ได้มาร่วมอัปเดตสถานการณ์กันก็เดี๋ยวคงจะขออนุญาตต่อสายพูดคุยเรื่อยๆเพื่อที่จะอัปเดตแบบช็อตต่อช็อตประชาชนติดตามด้วยความเป็นห่วงอธิปไตยของชาติมากจริงๆรวมถึงเอาใจช่วยการปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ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 
<laughs>